สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มีของเล่นใหม่ รีวิวของเล่นใหม่ครับผม สวัสดีครับทุกคนนะ วันนี้อยู่กับผมขนมปัง อันนี้ช่อง YouTube ของผมเปลี่ยน ชื่อช่องใหม่แล้วนะ เปลี่ยนเป็น DNA Channel ครับผม นี่ ของเล่นชิ้นใหม่ อันนี้มันคือ เฟสปลั๊ก เดี๋ยวหามุมก่อน มุมไหนดีวะ มุมนี้ดีไหม มองเห็นไหม เดี๋ยวไปถ่ายใกล้ๆดีกว่า โหดฮะตัวนี้ มองเห็นหรือวะ มันคือเฟสปลั๊ก8 นิ้วครับผม ตัวใหม่ที่ผม เคยเห็นมา ที่ผมเคยสัมผัสมา หน้าตามจะแปลกๆหน่อย ดูดิ ตัวเฟสข้างในมันเนี่ยจะใหญ่ขึ้นกว่าเดิม 5 เท่า 3 4 5 เท่าอ่ะ เดี๋ยวผมจะมาบอกสเปคคร่าวๆมันว่ามันสเปค อะไรบ้าง อย่าลืม เดี๋ยวกลับกล้องดีกว่ามองไม่เห็น
Zombie Apocalypse.
นี่ เป็นไงสวยไหมเพื่อนๆ หน้าตาจะแปลกๆนะ ตัวนี้เป็นเฟสปลั๊ก8 นิ้ว ไว้75ไว้โคตรโหดอะ ไว้เท่าซับ10 นิ้วอะ แล้วก็แม่เหล็กของมันก็คือจะเป็นแม่เหล็กนีโอเป็นแม่เหล็กที่แรง โคตรจะแรงเลยผมบอก อุ้ยหนาว แรง ที่สุดในลำโพงแล้ว แม่เหล็กตัวนี้ เป็นแม่เหล็กแท้นะแม่เหล็กแท้ 100% เป็นแม่เหล็ก เขาเรียกว่าแม่เหล็กอะไรนะแม่เหล็ก แม่เหล็กเต็มอ่ะ คือแม่เหล็กเต็มคือแม่เหล็กมันมีความ เป็นแม่เหล็กที่แบบดูดแรงกว่าแม่เหล็กทั่วไปอ่ะจะดูดแรงกว่า นี่ฮะ เป็น 8 นิ้ว 8 นิ้วโครง เป็นโครงน่าจะเป็น อันนี้โครงชุบมานะชุบโครเมียม ปกติจะเป็นชุบเป็นโครเมียมเลดอันนี้มันเป็น ออกสีออกทองทองหน่อย อันนี้ของลูกค้า สั่งมา ลูกค้าสั่งจะเอาไปใส่รถสี สองคู่ สองคู่ก็4 ดอก นี่ฮะ ดูตูดมัน มันหนักนะ หนักมาก ประมาณ กี่โลอะ แต่หนักจริง นี่ดูข้างหลังมัน เห็นไหม แม่เหล็กนีโอไว้75เพื่อนๆ โหดจัดอะ <coughs> แม่เหล็กนีโอ แม่เหล็กนีโอเนี่ย <coughs> เสียงมันจะโหดกว่าแม่เหล็กทั่วไป มันจะแรงกว่า ขนาดผมเคยฟัง รุ่น6นิ้วอะ รุ่น6นิ้ว นั่นอะ6นิ้ว เว้ยนั่น8นิ้วนี่หว่า6นิ้ว ดังกว่า10นิ้วอะ ดังแล้วก็แรง เสียงนี่ไม่ต้องพูดถึงฮะ เสียงนี่หวานใส เสียงดีอะ บอกเลย แล้วก็ไม่ผ้าไม่มัวไม่แตก เสียงไม่แตกไม่ผ้าไม่มัว เสียงดีมาก นี่ 8นิ้ว ไว้75แม่เหล็กนีโอ ที่สุดของดอกลำโพงนะฮะ แรง อีก3ดอกอยู่ข้างในบ้าน เดี๋ยวผมหาที่วางก่อน เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูชัดๆว่า <coughs> หาที่วางเจอแล้ว แทน ดูดิเพื่อนๆ หน้าตามันแปลกๆ ไอ้ตัวเนี้ยมันจะใหญ่กว่า มันจะเป็นสีแดง มันจะใหญ่กว่าของรุ่นที่ผมเคยทำมา เนี่ยรุ่นที่ผมเคยทำมามันไม่ใหญ่ขนาดนี้นะ อันเนี้ยถือว่าใหญ่มาก แล้วก็แม่เหล็กอ่ะมันเป็นของ Neo ด้วย อันนี้เป็นแบรนด์ของ Triple X นี่เห็นไหม แม่เหล็กเรียงกันสวยมาก เต็มเลยนะ เป็นแม่เหล็กเม็ด ดูดิ ดี แต่ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้าถูกใจก็อย่าลืม Subscribe ผมด้วยนะ สำหรับใครที่สนใจอยากได้ก็ อย่าลืม ทักไปติดต่อที่เพจได้นะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่าง เดี๋ยวผมพาไปดูตัวเก่าว่าตัวเก่ากับตัวใหม่มันโหดกว่ากันแค่ไหน นี่ เดี๋ยวผมจะเอาไปยัดตู้บลูทูธดูว่ามันจะดังแค่ไหนฮะ เพื่อนๆรอติดตามชมด้วยนะ ฝากกดติดตามชมด้วยนะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมฮะ เดี๋ยวพาไปดูตัวเก่า ตัวเก่าหน้าตามันจะเป็นยังไง นี่ ตัวเก่ามันจะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมเพื่อนๆ เฟสปลั๊ก นี่คู่ละ5,000 กว่าบาทนะเนี่ย ตัวเก่าเนี่ย อันนี้10 นิ้วนะโหดๆเลย โอ้โหไว้จนสนิมแดกหมดแล้ว นี่ก็อยากใยขึ้นหมดแล้ว ของลูกค้าเหมือนกันนะเนี่ย รอขึ้นงานใหม่ ไปดูก่อน ดูต่อ เห็นไหมความแตกต่างของมัน จะแตกต่างกันมาก อันนี้8 นิ้ว ดูดิ โหดจัดอะ โอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย ทุกคน เดี๋ยวจะเอาไปยัดตู้บลูทูธให้ฟังว่าเสียงมันจะเป็นยังไง มันจะโหดแค่ไหน สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สำหรับคลิปหน้าค่อยว่ากัน สวัสดีครับ